อันหนึ่ง อีกอันหนึ่งท่านผู้ชมต่อเนื่องไปเกี่ยวกับกรณี vision คุณทักษิณ บังเอิญเหลือเกิน ขานรับนะ
ค่ะ
รัฐมนตรีคมนาคมรักษาการรองนายกสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
ค่ะ
คุณทักษิณพูดถึงกรณี ค่ารถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสาย โดยให้ใช้วิธีการเวนคืนรถไฟฟ้า ให้มาเป็นของรัฐ โดยให้บริษัทเอกชนที่เขาเป็นเจ้าของสัมปทานเดิมเมื่อถูกเวนคืนยังจะบริหารต่อไป เมื่อเวนคืนแล้ว รัฐก็จะสามารถกำหนดราคา 20 บาทตลอดสาย ซึ่งถ้าว่าไปแล้ว มันก็เป็นวิธีที่แตกต่างจากที่คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจพยายามทำและเดินหน้าอยู่ก็คือทำระบบตั๋วร่วม
ค่ะ
แต่ก็ยังไม่แน่ชัดว่าจะทำอย่างไร ให้มันมา 20 บาทตลอดสายขณะนี้ 20 บาทตลอดสายได้แค่2สีเท่านั้นเอง สีแดงกับสีม่วง
ค่ะ
จำได้ใช่ไหม
ค่ะ
คุณทักษิณเสนอไอเดียปรากฏเมื่อวานนี้คุณสุริยะ พูดถึงแนวคิดซื้อสัมปทานการบริหารโครงการรถไฟฟ้าคืนจากเอกชนมาเป็นของรัฐว่าแนวทางนี้ บังเอิญเหลือเกิน
กระทรวงคมนาคมได้ทำการศึกษาอยู่แล้วค่ะ
โดย
ศึกษาจากต่างประเทศหลายๆประเทศเพื่อให้รัฐบาลสามารถคุมค่าโดยสารได้ให้มันไปสอดคล้องกับนโยบายค่ารถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายของรัฐบาล
แต่ทั้งนี้ก็ยืนยันไปพร้อมด้วยนะว่านี่ต้องการจะลดค่าครองชีพให้ประชาชน
ค่ะ
แต่จึงไม่ใช่เป็นการยึดคืนมาเฉยๆโดยไม่คำนึงถึงสัญญากับเอกชนนะ คือ เป็นแนวคิดรัฐบาลพิจารณาความเป็นไปได้ในการซื้อคืนระบบเดินรถที่เอกชนได้ลงทุนไปแล้ว ซึ่งรัฐบาลจะยังคงจ้างเขาเดินรถต่อ แต่รัฐบาลจะเป็นเจ้าของ จึงสามารถมีอิสระ
ในการกำหนด
ในการกำหนดเรื่องอัตราค่าโดยสาร และสามารถกำหนด 20 บาทตลอดสายได้ กระทรวงคมนาคมบังเอิญอีกเหมือนกัน ได้เตรียมหารือกับกระทรวงการคลังนะ
จะพิจารณาแนวทางที่จะสามารถดำเนินการผ่านการจัดตั้งกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานค่ะ
Infrastructure Fund
ยึดภายใต้กฎหมายที่มีอยู่
และก็ได้มอบหมายให้สำนักงานนโยบายและแผนขนส่งจราจรหรือสนข.
ไปศึกษาไปวิเคราะห์การจัดเก็บค่าธรรมเนียมรถติดเพื่อศึกษาความเป็นไปได้ในการดำเนินการค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิชั่นคุณทักษิณที่พูดเอาไว้ใช่ไหม
ค่าธรรมเนียมรถติดและเอารายได้จากค่าธรรมเนียมนี้ส่งเข้ากองทุนที่จัดตั้งขึ้น
เพราะถ้ารถไฟฟ้าราคาถูก 20 บาทตลอดสาย ก็จะเป็นเหตุจูงใจให้ไม่เอารถส่วนตัวออกมาขึ้นรถไฟฟ้าซะ ในส่วนรถส่วนตัวถ้าออกมาก็ต้องเสียค่าเข้าเมือง อันนี้ผลอันเนื่องมาจากวิชั่นใช่ไหม
ค่ะ
และมีรายงานข่าวท่านผู้ชม รายงานข่าวจากคมนาคมบอก มีความเป็นไปได้นะครับท่านผู้ชม ในส่วนผู้รับสัมปทานสายสีเขียวสายหลัก BTS นี่แหละ สายสีเหลืองลาดพร้าวสำโรง และสายสีชมพูแครายมีนบุรี ซึ่ง3เส้นทางนี้เนี่ย มีบริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือ BTS เป็นผู้รับสัมปทาน เมื่อดูแล้วเนี่ยสายสีเขียวจะง่ายที่สุดเพราะว่าเหลือเวลาสัมปทานอีกไม่นาน
5 ปีค่ะ ก็คือจะครบกำหนดปี 72
โดยจะต้องคำนวณผู้โดยสารกับค่าลงทุนเอกชนว่าเป็นจำนวนเท่าไหร่ อันนี้คือสายสีเขียวซื้อคืนนะ กรณีสายสีเหลืองกับสายสีชมพูก็ไม่ยากเกินไปเพราะเพิ่งเปิด
ค่ะ การคำนวณมูลค่ามันก็จะง่ายเหมือนกันดูจากมูลค่าที่เอกชนร่วมลงทุน
ไอ้ที่ยากคือสายสีน้ำเงิน
เพราะสัมปทานกว่าจะหมดเนี่ยสายสีน้ำเงินคือปี 2592 เลยค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้น ผู้โดยสารเนี่ยปัจจุบันกำลังเพิ่มสูงขึ้น
ดังนั้นเวลาคำนวณมูลค่ามันต้องเอารายได้ในอนาคตมาคำนวณด้วย
ขณะเดียวกัน ผู้บริหารรถไฟฟ้าเจ้าของพูดได้ง่าย รถไฟฟ้าสายเขียวสายเหลืองและสายสีชมพู คีรีกาญจนพาส ประธานกรรมการบริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือ BTS วันที่คุณทักษิณไปพูดวันนั้นคุณคีรีอยู่ข้างๆเลยจำได้ไหม
ค่ะจำได้ค่ะ
นั่นแหละนั่นแหละคุณคีรีบอกว่ายังไงที่คุณทักษิณเสนอความนี้บอกเพิ่งได้ยิน
บอก เพิ่งได้ยินเรื่องนี้เมื่อคืนวันนั้นเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวต้องลงรายละเอียดนะคะแต่ถ้าทำแล้วทุกฝ่ายได้ประโยชน์ก็ควรจะช่วยๆกัน ทั้งการคิดทั้งวิธีการที่จะทำให้ทุกฝ่ายได้รับความยุติธรรมและเป็นประโยชน์กับผู้โดยสาร
ต่อไปอีก